สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC มา FC เก่าด้วยจ้า คลิปนี้เป็นคลิปแนวทาง หุ้นฮั่งเส็งจ้าฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายแนวทางของวันจันทร์วันที่ 19 เดือน5พฤษภาคม 2568 จ้า สำหรับผลฮั่งเส็งของที่ 16 จ้า วันศุกร์ที่ผ่านมา ฮั่งเส็งรอบเช้าเด่น 1 กับ 0 ผลของรอบเช้าจ้า 280 ล่าง 36สำหรับ 80 บนจับคู่พลาดไปเนาะเสียดไปนะจ๊ะ01 02 03 0 01 03 04 06แล้วก็09เข้ามา 0880 เนาะรอบเช้าบนข่าวเด่น 0 วิรุธ0จ้า สายวิ่งสายหลุดไทยยิบจับไปวิ่งไปหลุดพอสิมีโชคอยู่บ้างเนาะ ให้16 06เข้ามาล่าง36เนาะ สำหรับ36ของเฮาเด่น3รูด3ของเฮาอยู่รอบบ่ายเนาะมาออกรอบเช้าจ้ะ สำหรับรอบบ่ายเด่น3กับ2พ้นจ้ะ505ล่าง11โอ้โหสำหรับล่างก็มาเลขเบิดเลยเนาะแนวทางมื้อนี้เด่นสลับเนาะจ้ะ3 บ่ายมาเช้า1เช้า มาบ่ายเนาะจ้ะ วันที่19มื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้ากับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งของเฮาจ้าถือว่าเป็นวันแรกของสัปดาห์เลยเนาะแนวทางนิเคอีกับฮั่งเส็งมื้อนี้เนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมแนวทางฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยล่ะค่ะเนาะพี่น้อง FC ที่เขามารับชมใหม่ๆเนาะจ้ะอย่าลืมกดติดตามจ้ะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้จ้ะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจ้ะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้ะหุ้นนิเคอีหุ้นฮั่งเส็งหุ้นดาวโจนส์ฮานอยลาวพัฒนาแนวทางรัฐบาลไทยก็มีให้เส้นเดียวกันจ้า หลากหลายแนวทางกันเลยทีเดียวเนาะ สำหรับแนวทางฮั่งเส็งมื้อนี้รอบเช้าเด่น6กับ1จ้าโอ้รอบเช้ากับรอบบ่ายมื้อนี้เป็นตาจับทางยากคักเด้อจ้ะโซนกันคัก6กับ1วิ่งลูดจะเช้าบ่าย จับคู่เด่น6วิ่งลูด6รอบเช้าไซวิ่งไซลูดของเฮาถามมักถ้าชอบนำไปวิ่งไปลูดได้เนาะ6 2 6 0 6 9 6 8 6 6 5สำหรับเด่น1วิรุธ1จับคู่1 8 1 3 1 5 1 6 1 9เช้าบ่ายมื้อนี้ได้เด่นชน6 2 6 8 6 0 6 5 6 1 18 13 15 10 10 จับหายอยู่รอบบ่าย 12 10 12 เนาะ สำหรับตัวเน้นจ้า ฮั่งเส็งรอบบ่ายขอเน้นไป 15 กับ 12 60 68 รอบบ่าย สำหรับรอบเช้านี่เห็น 13 กับ 15 69 68 จ้ะ ถ้ามักถ้าชอบคู่เด่นก็ระวังไว้ด้วยละค่ะเนาะ ถ้าคู่เด่นก็สิเป็นเลขเบิ้ลเลยตัวละเนี่ย 66 11 แต่ว่างวดก่อนมา 11 เนาะ ชนกันครับ สำหรับแนวทางฮั่งเส็งของเฮามื้อนี้ก็คือตามนี้เลยจ้ะ มักตัวใดชอบตัวใดฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งละค่ะเนาะ ขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะจ้ะ มีตัวมักตัวชอบค่อยตามเนาะจ้ะ บ่มีตัวมักตัวชอบก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะ มื้อนี้ค่อยมาปังๆ ค่อยมาเด้งๆ ค่อยมาเต็มๆ ทางเช้าทางบ่ายทางบนทางล่างเลยละค่ะเนาะจ้ะ ขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีมีชัยกันทุกคนทุกท่านจ้ะ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันทุกคนทุกท่านจ้า สำหรับแนวทางฮั่งเส็งก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีจ้า